สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวจาก Toyata Sure นะคะ ก็มีโปรแกรมดีๆนะคะของ Toyata Sure เพชรบูรณ์นะคะมานำเสนอค่ะ โปรแกรมนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรมชื่อว่าโปรแกรมสบายแคชนะคะ เป็นสินเชื่อรถแลกเงินนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ที่คุณลูกค้าต้องการอยากนำเงินไปเพื่อเพิ่มยอดธุรกิจหรือว่านำไปใช้ในครอบครัวนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถสมัครได้เลยนะคะ หรือใช้บริการได้เลย เพียงแค่คุณนำเล่ม หรือว่าคุณลูกค้าผ่อนอยู่ก็สามารถทำได้นะคะ เดินเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาหาเรานะคะ ที่ Toyata Sure เพชรบูรณ์นะคะ คุณก็เอารถเข้ามา ประเมินราคารถนะคะเราให้วงเงินสูงสุดถึง 90% ของยอดจัดเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ เดินเข้ามาเลยค่ะ มาสอบถามกับพนักงานขายของเราได้เลยนะคะ เรามีพนักงานที่คอยให้คำแนะนำและดำเนินการให้อยู่นะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าเข้ามาทำสัญญา รอรับเงินได้เลยค่ะ เร็วง่ายและสะดวกนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ เชิญได้เลยค่ะที่ Toyata Sure เพชรบูรณ์นะคะ